ให้การกับตำรวจเท่าที่ผมบอกนะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัว อยู่เฉยๆ นิ่งๆไว้ ให้การกับตำรวจเท่าที่ผมบอกนะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัว อยู่เฉยๆ นิ่งๆไว้
เด็กๆอย่างอนแม่เลยแม่ขอโทษแม่ให้กินขนมมาได้แล้ว หมอบอกว่าอย่ากินขนมเยอะ ดูสิ ช่วงนี้งอนไม่ค่อยเล่นด้วยเลยนะ ทำไมแบบเห็นไหมจุบจับจุบจับอยากกินขนมดูดิ เขาหิวขนมกันเด็กๆอ่ะเขาหิวขนมกัน ช่วงนี้นางงดให้ขนมนะคะหมอบอกว่าให้ทานได้แต่ว่า2-3 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ปู่เตอร์ล่ะเอ้าปู่เตอร์ก็งอนเหรอ
งอนหมดแต่ว่า
ปู่เตอร์งอนหน้าตกเลยดูดิ
ดิฉันทำให้บวยกินนะสีฟอง
ดูดิ งอนหน้าตกเลยอ่ะ
เมื่อวานบวยหิวมาก
เอา ก็เขาจะกินขนมกันนะดูสิ
เมื่อวานบวยหิวมาก
หรอ
มันร้อนหนูก็เลยเอาสีฟ้าให้กินก่อนนอน
เอายังไงอ่ะ
นอนหลับสบายเลย
กลับมาดีกับแม่ก่อนเร็ว เดี๋ยวไม่ให้กินขนมนะ
เยลลี่สีฟ้า
เอาไปเอาหนมมาเร็วเดี๋ยวให้กินหนมเร็วๆ
เป็นเจลลี่บวย
วันนี้งอแล้วงอแล้วงอแล้วนะ มีคนถามว่าน้องๆเนี่ยกลางวันเป็นยังไงบ้าง นี่คือสภาพของน้องๆกลางวันนะคะ คือเนี่ยฟูกทำงานของไอ้นานี่เขาจะมานอนนี่ข้างหน้าจะเป็นรูปแม่โมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่เหลือ พาไปดูที่เหลือ นี่ดู คือนางจะนอนนางจะนอนแม่ไม่กลแม่ไม่กลไปเร็วไปเร็วนอนนอนต่อนอนต่อ อีกตัวนึงอีกตัวนึง อีกตัวนึง แบมบี้แบมบี้ แบมบี้นอนหงายอยู่ นี่ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวบ๊อบ บ๊อบน่าจะนอนอยู่ข้างบน หาไม่เจออ่ะเดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูนะ